เอ้ย ไอ้พวกสัตว์เด็กเล็ดเอ้ย ตะแลก เอ้ย เฮ้ยมือเดียวมึงก็สู้ได้เย็ดเป็ดโหดสัตว์รัสเซีย เฮ้ย <laughs> มือเดียวก็สู้ไอ้เหี้ย เฟี้ยวจริง ทำการบุกทำการบุก บุกยึดมัน ยิง ยิงเข้าไป เออ ยิงไม่โดน เมื่อธนูเป่าสะอาด อุ้ยหัวเพื่อนกูรุดเลย มันพอถือเลยแฮะ เอ้ยถือมู โทษโทษ sorry เพื่อน พูดไม่ได้นั่น เอาเลยมือสไนเปอร์ ฟังเอ้ยเฮ้ยไอเด็กเหี้ยมึงมาได้ไงเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่ามาเตะ เอ้ย เอ้ย เพื่อนกูยังโหดกูเลยยังรู้ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ว่าจะเอาธนูไปจิ้มไฟมาสั่น เฟี้ยวแท้เฟี้ยวแท้ไอเด็กเหี้ยมึงก็เฟี้ยวแท้ธนูปักหน้าเขาให้ โอ้ยขอไปกับไม้รถแล้วนี่ เอ้ยซองแคบมะละกา เอ้ยตึกหัวหมู เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยแตกไอ้เหี้ยมุดเขามาตีกูอยู่ได้เด็กเปรต เห่งหา น้อยแน่ อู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 สวิงกิ้งอูมันตัวเดียวเพื่อนกูสี่คนรุมมัน เป็นไงเบิ่ง ฉากสงคราม สู้รบโคตรมัน Enemy spawn Enemy spawn Enemy spawn เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Keep it up! We've nearly destroyed the barricades!
โยน อุ้ยเอ้ยถือกเสยไอ้เหี้ยแม่ง อุ้ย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  เออถือกเพื่อนกูบอเออถือกกูพร้อม เอ้ย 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 อ้าวโอ้แม่งหัวฟักทองเลยลุยๆมา ตายสัตว์มึงเจอลุ่มสกรรม หลังเพื่อนกู ยอ ยอมันเยอะมากๆเลยครับท่าน เออ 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 เฮ้ย เอาเหรอ เอาเลยหัวฟักทองมึงบินไปไอ้สัตว์ เอ้ย เออเออเออ Incoming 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 <laughs> ไอ้เหี้ย ผ่านมาได้เยี่ยงไรผ่านมาได้เยี่ยงไรกูผ่านมาได้เยี่ยงไร กูผ่านมาได้เยี่ยงไร โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลยเหี้ยกูเล่นนะด้านๆเข้าไปปักได้พร้อมนะไอ้สัส เกลียนกว่านี้มามีอีกแล้ว มันมาจากไหนครับเฮีย ถามผมทีบอกผมหน่อยมันมาจากไหนครับเฮีย ไปจิงยิ่งไปจิงยิ่งเติมกระสุนให้ไปจิงยิ่ง โอ้ยเฮียแม่ง อ่ะ แล้วก็ ตัว R loading loading
The gate is nearly destroyed.
อึ๊บ อ้าว Attention.